การเติบโตของเทคโนโลยี การมาของยุคดิจิทัล ใครจะไปรู้ว่าการมาของเทคโนโลยีนั้นจะส่งผลกระทบต่ออาชีพบางอาชีพที่กำลังเปิดดำเนินการอยู่ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ อาชีพที่มีความเข้าใจถึงวิธีการดูแลสุขภาพ บูรณาการเข้ากับความสวยความงาม ที่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย คนต้องงามเพราะแต่ง การมีอยู่ของกลุ่มคนอาชีพนี้ จะส่งผลให้ตลาดและผู้บริโภค เข้าใจหลักการและวิธีรักษาสมดุลของร่างกาย ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงกระบวนการต่างๆ ที่จะส่งผลให้ร่างกายของเรามีสุขภาพและความงามอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ซึ่งคนที่ทำอาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ สามารถแตกออกไปยังธุรกิจและบริการหลากหลายประเภท เช่นสปา สถานออกกำลังกาย คลินิกความงาม ธุรกิจเครื่องสำอาง ซึ่งทั้งหมดล้วนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและความงามทั้งสิ้น ในการทำงานจะเป็นการให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา แก่ผู้ที่สนใจในสินค้าและบริการ ตลอดจนผู้ที่สนใจดูแลสุขภาพด้วยตนเอง สุขภาพและความงามถือเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ของตลาด มักมีความต้องการในด้านข้อมูลอยู่มาก มีการเติบโตต่อเนื่องไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ตลาดสุขภาพและความงามก็ไม่เคยซบเซา บุคลากรด้านนี้จึงเป็นที่ต้องการมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งโลกเดินเข้าสู่ความเป็นดิจิทัล สังคมแห่ง Big Data ที่ไม่ว่าใครจะค้นจะคว้าหรือหาอะไร ก็ได้ดังต้องการอย่างง่ายดาย จุดเปลี่ยนผลกระทบที่สัมผัสได้ของอาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ คือการเข้าถึงข้อมูลของผู้บริโภคที่มีมาก จนองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพตัวจริงนั้น ถูกลดทอนบทบาทลงโดยปริยาย ในมุมหนึ่งคงเกิดจากตลาดขาดแรงงานด้านนี้โดยเฉพาะ ทำให้เกิดช่องว่างของแหล่งข้อมูล จนผู้บริโภคต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง เพื่อดันตัวเองให้ก้าวทันกระแสรักสุขภาพที่กำลังมาแรง ในอีกมุมหนึ่งคือมีคอนเทนต์ที่ดึงดูดผู้บริโภคได้อยู่หมัด ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าไม่ต้องออกไปหาผู้เชี่ยวชาญโดยตรงให้เสียค่าใช้จ่าย แค่มีอินเทอร์เน็ตและมือถือ ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเทรนด์รักสุขภาพได้แล้ว แม้ตลาดจะมีความต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นอาหารคลีนเพื่อคนรักสุขภาพ ศาสตร์การนวดเพื่อรักษาอาการเฉพาะ การออกกำลังกายที่ต้องมีโค้ชส่วนตัวคอยแนะนำ สถาบันความงามศาสตร์ฟื้นฟูและชะลอวัย ซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า สิ่งเหล่านี้ผู้บริโภคสามารถหาข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ต ซึ่งแนวทางการรับมือการ disruption โดยเทคโนโลยี คือการปรับตัว ผู้ประกอบอาชีพต้องก้าวให้ทัน ถ้าเป็นไปได้ต้องก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยี ศึกษาดูพฤติกรรมผู้บริโภค ว่านิยมเข้าถึงข้อมูลด้วยวิธีไหนอย่างไร จากนั้นเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย สร้างความแตกต่างและการจดจำที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ลองหาวิธีการนำเสนอในรูปแบบที่ต่างออกไปจากเดิม เช่นถ้ากลุ่มลูกค้านิยมเข้าถึงข้อมูลด้วยการอ่านคอนเทนต์ออนไลน์ เราอาจสร้างบล็อก จัดทำบล็อก เรียนรู้วิธีสื่อสารกับผู้คน ด้วยเว็บบล็อกและคอนเทนต์ออนไลน์ ถ้าคนนิยมเข้าถึงข้อมูลด้วยการอ่านแบบออฟไลน์ อาจไปศึกษาการทำวารสารความรู้ หนังสือ และสิ่งพิมพ์อื่นๆเสริมได้ ด้วยเพราะตลาดประเภทนี้เป็นตลาดที่ต้องการคำแนะนำและคำปรึกษา เป็นตลาดที่ค้ากันด้วยข้อมูลและบริการ ช่องทางใดก็ตามที่เราสามารถส่งคำแนะนำเกี่ยวกับสาระเรื่องสุขภาพและความงาม ไปถึงผู้บริโภคได้ดีที่สุด ก็ต้องปรับตัวเองมาเลือกทางนั้น แม้การแข่งขันยังมีสูง แต่หากเรามีความแตกต่าง สร้างภาพจำที่ดีให้กับผู้บริโภคได้ มีข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือความจริงใจ รับรองว่าตลาด Big Data ก็ไม่ใช่ตลาดข้อมูลข่าวสารที่น่ากลัวอีกต่อไป